ครับ
ครับผม
ครับ
สัมผัสคู่เลยไหม
อันไม้ยูคาครับ ที่สวนเราเองครับ
อ๋อถ่ายแน่คุณอ่ะ งูพวกกำลังมา
นี่ครับกำลังเข้ามาครับ มาดูการตัดครับ
สองสี่กู
เนี่ยครับ
ไปไปแผนกแผนก
อันเงินที่กูจ่ายมาสองร้อยมาซื้อเนี่ยฮะ
ครับ วิศวะเฟียสเหรอ
วิศวะ
วิศวะเฟียส
แปดต้นแปดต้น
นี่นะลำนี่นะเขายกไปลำนี่
มาครับเลือกลำครับ
โอ้เป็นคันใหญ่เหมือนบ่
เดี๋ยวกูที่เอาข้านนี่ไง
เฮ้ยเขาได้ต้นพี่ป่ะเอาป่ะฮะ <laughs> ได้ต้นพี่
นี่ที่ลิฟต์ต้นนี่
เพราะว่าเอาน็อตตัวละเก้าบาทยึด บากบากเลยเอาน็อตยึดนะครับ
นี่พอดีนี่
เออ
แปดเมตรต่อวิทยา
พอดี
บ่ฐานมันไง
ฐานมันใหญ่พวกก็มาเอาพี่มึงเอามาเอาพี่ ไปเลยวิทยา เท่าใดฮะ
วัดแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ตึงเลยหันบ่ตึงหัน
วัดแปด
เท่าใด
ไปเอาไป
เฝ้า นี่นะครับที่เราตัดมาได้
ไปหอดเนาะครูบังคับให้ใช้ไม้ไผ่ในนักเรียน
กูบอกเออวันนั้น
เออนี่นี่
เออ
โรงเรียนแหละที่ไหนเอาไปให้ตอน
เออครูบอกว่าครูอยากเฮ็ดศาลาอยู่เบิ่นบ่ครับ
ไม่
นี่ครับ
ศาลาหน่อยครับ ครูว่าจะเอาไม้ไผ่เฮ็ดนะ
ครับนี่ครับ การขนไม้ขึ้นรถ
โอ้ยบาดประกาศ
เข้าไปซื้อเนี่ย
เออบ้านพวกกูไปลักเขาไปลักข้างในไล่ห้อง
ลงมาสัก
ขั้นตอน
ซอยพนัน
ขั้นตอนการขนนะครับ หรือว่านำไม้ไปส่ง นะครับ
ข้ามเสียวอย่าง
นะครับครับ
บัสอันนี้อย่างก่อน
ไม่ได้เงินมากันใส่ลำเลยเด้อ
ข้ามตรงกลางนี่เหรอ ฮะข้ามตรงกลาง
ก็เราก็จะ มัดอย่างแน่นหนานะครับ
ได้ไหมนี่
บอกไม่ต้องแล้ว
เอาเดี๋ยว
โดยใช้โตโยต้าทอเฟีย
ก็เพี้ยวอ่ะ
ว่าอะไรวะ
อย่าเลย บักเดนั่งหายาตดใส่เลยขาดเลย
ได้แล้วครับ
เป็นไง
ขึ้นนั่งปลายไปนะ
ลงผมเพาะมาเล่งนะ โอ้แห้งเลยแห้งเลย
ผมโก้ปงละ
อันนี้ก็รถคันที่สองของเรานะครับ
เออมือใครเอา
รถคันที่สองของเรานะครับ เราตัดไว้ประมาณ สามสี่ ตัน
อันหัวก็ได้
เฮ้ยละ
นำทัพโดยอนุไทยจันบานะครับ
มันเขาเมื่อนำบ่ ครับสวัสดี แฟนคลับทุกคนนะครับ
ครับ
ที่มารับชมในวันนี้นะครับผม เป็นการขนไม้ยูคานะครับ วันนี้เรามาตัดอยู่น้องเสือกินหมา
น้องอะไรก่อนนะครับ
เสือกินหมาครับเสือกิน
เสือกินหมานะครับ
แต่ก่อนคือความเป็นมามัน
นี่นะครับ
คนเขามา
น้องเสือกินหมา
เอ่อ หากินแถวนี้นะ หากินแถวนี้ที่นี่มีหมามีอะไรมาด้วยนะ ไม่ได้กลับสักตัวนะ
ครับ
ครับผม
เสื้อยังเสื้อยัง
เสือกินเสือตะกรูด
เสือตะกรูดนะครับ
ว่าลงเรืออยู่นี่ ลงเรืออยู่จักตัวนี่เรื่องเลยนี่
ลงเรืออยู่ปะเนี่ย
เออ
บนเรือดอก
เอาขึ้น
เสือตะกรูดนะครับ ระวังไว้นะครับ พวกที่ชอบไปป่านะครับ เสือตะกรูดนะครับ
อันสองเรือ
แล้วไปชมความสนุก หรือว่า <laughs> การทำงานของพวกเรานะครับ
ไม่ไหว
งานของพวกเรา ก็จะแบ่งหน้าที่ออก เป็นหลายส่วนนะครับ
ครับผม
ก็จะมี
อีกอีกหน่อยนึง
แล้วก็คนละขับ นะครับ แผนกยก แต่ว่าแผนกตัดไม่ได้มาครับ
ฝาดมายูทูบเลย
อย่าเลย
ปิดสั่งเลย
ไปชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูลงก่อน
ครับครับครับ น้องเสือกินหมานะครับ มามาดูการถอยรถครับ มือขั้นเทพ ใส่นะใส่นะเฮ้ย
เออมันลงน้ำ
<laughs> ใส่นะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
เข้าหนังเดียวแล้วกู แล้วบอกให้ทำไหมแล้วบอก ยิ่งปืนเอายังแล้วบอกว่า
แล้วมันมันจะเป็นเด็กบ่
นี่ครับเราก็จะกลับแล้วครับ ไม้ที่เราจัดสรรหามาหรือว่า ไปตัดมา โดยการซื้อประมาณ
แปดร้อย
แปดเก้าร้อยนะครับ
แปดร้อยสี่สิบบาท
รวมค่าน้ำมันเก้าร้อยหนึ่งพันบาทครับ
พันหนึ่งอะนะ
ฮอดฮอดพันหนึ่งฮอด
เดี๋ยว
ค่าน้ำมันนี่ นับตัวสิตัดแต่ไม่สิบ่ เออราคาไม่เออ
ราคาไม้แปดร้อยสี่สิบ
แปดร้อยสี่สิบครับ แต่ว่าไม่ได้เอาใบมา
ผมมาย่างใบ ย่ำ
ใส่ต้มไก่ดิ
ใบใส่บ่ฮะ ย่องบ่ เอาแม่กูไม่ยาในกระเป๋ากูฮะ กินหรือเปล่า ใบใส่บ่ฮะ กินไม่ยากงั้นเพื่อน
แผนกคนครับ
อันนี้ก็ทอดหาเมียได้เนี่ยเฮ้ย
นี่ครับ จารุโจครับ ถ้าไม่ได้วิศวะท่านนี้นะครับ ก็จะไม่เสร็จงานนะครับ
ไปชูไปยอดโกเซปโก้ไปดิ เอาคู่เลยนี่กูก็พี่กันเอากูก็พี่
เคียงมาเสร็จแล้วก็มาต่อด้วย อาหารแซ่บๆนะครับ
ไม่ยังงี้บอกไงดิ บอกเยอะเธอไป
ต้มไก่ครับต้มไก่
ต้มไก่เช่น
แต่แซ่บครับ
แซ่บอยู่อยู่คอละไม่ชอบเลย
ลาบเทาครับ
เฮ้ยเราชอบ เก่งว่ะ ซอยจุนะ
แล้วก็ซอยจุ ครับ เชฟครับ
ขออย่าห้าคนแม่
ไม่ยังครับไม่ยัง
แล้วไปดูตอนกินเลยนะครับ ซอยจุซอยจุ
นั่งแม่สูคุณน่ะ
พี่คือปาก
ค่าน้ำมันน่ะบ่
เห็นมันเพื่อน
แซ่บคักครับ
จะทายก้นหมอเนี่ย
คือ
มันด
มาเกี่ยวหรอก
ใครลงกูไม่เดี๋ยวเออกลัว ใส่จุ สุดๆเอาไปปลา สดนะ
อือหือ
ของพี่ในบ้าน
ครับ
เขากลับไม่ยังมัน
คนไม่ยุค่า คนไม่ยุค่า เอาไปเอ็ดงานโรงเรียน งานกีฬาสี
ำกดได้อยู่บ่
แซ่บครับ ตบไก่ซอยจุครับ
ทุกคนยังขาดฝา
สมัครได้
ต้มไก่ซอยจุ
เบื่อโซ่บังไฟซื้อมันบังใหญ่โหดนะ
ครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ แซ่บหลายครับ
อาจารย์เป้าเห็นเขาจะเบิ้งหมด
เออแซ่บหลาย นะครับ
ปอดไหมปอดไหมปอดอ่านไหมดิว
เลยเจ้าเจ้าใด
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
ป้อนปากกาเราดิ ป้อนเจ้าของแล้วหันกล้องไป
ครับ
อ๋อกูไปกูทายกูทายมึงก็ได้ เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พอแล้ว